เอ็มบัปเป้กลับมาร่วมซ้อมกับทีมก่อนกำหนด คีลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าชาวฝรั่งเศสของทีมปารีสแซง-แชร์กแมงกลับมาร่วมซ้อมกับทีมก่อนกำหนดซึ่งนัดต่อไปของเปแอสเชจะเปิดบ้านพบกับบาเยิร์น มิวนิคในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกแรกในคืนวันนี้เวลา 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศ สำหรับเอ็มบัปเป้ที่ก่อนหน้านี้คาดว่าจะพักรักษาตัวเป็นเวลา 3 สัปดาห์หลังจากได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาล่าสุดคริสตอฟ กันติเยผู้จัดการทีมระบุว่ายังไม่แน่ใจว่าเอ็มบัปเป้จะร่วมการแข่งขันได้หรือไม่ คีลิยันทำเซสชั่นทั้งหมดในวันนี้เราตัดสินใจว่าเขาจะฝึกซ้อมกับทุกคนและเราจะตัดสินใจในวันพรุ่งนี้ว่าเขาจะได้ลงเล่นหรือไม่หลังจากหารือกับเขาและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์แล้วและถ้าเขาอยู่ในตารางการแข่งขันเขาจะลงเล่น